คนช่วยอ่านป้ายแล้วบอก ใครวะ
ว่าด้วยเรื่องของการบังเอิญนะคะ แน่นอนคือเมื่อกี้นะคะ หญิงไปที่ฮงแดมานะคะ แล้วก็แบบ เออ ลูกค้าสั่งของในช็อป อ่า ต้องไปหิ้วของของ บี ที เอส ค่ะ ก็คือ บี ที ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยไปค่ะ กำลังจะไปถึงช็อปแล้ว กลายเป็นว่า เฮ้ย แบบ คนอยู่เยอะมาก แล้วเราก็เลยลองมองไปที่ป้ายงานคือแบบ ศิลปินมาเยอะมาก เยอะจริงๆ ก็เลยแบบ ไอเราก็เลยแบบว่ารีบไปที่รีบรีบไปแบบไปหิ้วของให้ลูกค้าก่อนแล้วค่อยกลับมาใช่ไหมคะ และตอนนั้นที่เราไปก็คือมีคนที่แสดงไปก่อนหน้าคุณแม่เจสแล้วนะคะ แล้วกลายเป็นว่าแบบดูไปดูมาเฮ้ยเสียงเหมือนคุณแม่เจสซี่จังเลย แล้วแบบดูไปดูมาเฮ้ยใช่จ้ะ คนก็จะรู้ใช่ไหมคะว่านั่นคืองานไลฟ์สดใช่ไหมคะ แน่นอนคือคือตอนที่คุณแม่แสดงจบแล้วก็จะออกมาข้างนอกค่ะ คือคนที่อยู่ตรงราวอะคือแบบได้ใกล้คือแบบแทบจะจูบหน้าคุณแม่ได้เลยอะคือแบบใกล้มาก แล้วก็แบบไอ้เราก็อยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูตามที่จะแปะไว้ด้านหลังนะคะ จริงคุณแม่คือแบบตัวเล็กมากเลยค่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนใน อ่าใน เอ็ม วี หรือว่าในคลิปนะคะ แล้วก็มีความหุ่นดีค่ะ มีตูดเป็นตูดเอวเป็นเอวอะไรประมาณนี้เลย มีความออกมาแล้วก็โชว์ท่าเต้นประจำของคุณแม่ด้วยนะคะ เพลงใหม่ล่าสุด <laughs> น่ารักดีค่ะ วันนี้ก็คือมาเล่าแค่นี้นะคะ เพราะว่าบังเอิญเจอจริงๆ แล้วก็ รู้สึก โชคดีหน่อยที่ได้เจอคุณแม่ เพราะว่าอ่าศิลปินก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่ได้เจอนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ความบังเอิญนะเนาะได้เจอคนหนึ่งก็โอเคแล้ว ประเด็นคืออยากเจอบางทันโดยความบังเอิญแบบนี้บ้างจังเลยค่ะ โอเคค่ะ ไม่ว่าหญิงจะไปตามรอยที่ไหน หรือว่าจะไปที่ไหน หรือจะบังเอิญเจออะไร ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ทุกคน หรือว่าพยายามเก็บรายละเอียดมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูนะคะ แล้วก็ รักค่ะ บ๊ายบาย